กราบสวัสดีพี่น้องจะมาเจอในรอกับช่องสล็อตสาวถ้ำ pg แม้ มาวันนี้เรามาเอาใจใส่ทุนน้อยทุนใจทุกคน ทุนสามสิบบาทวันนี้มา ทุนสามสิบบาทเริ่มต้นกันที่ bet ต่ำสุดเลยวันนี้ มาจ้ะ bet ต่ำสุดสิบรอบสิบหมุน จางได้สิบมา รอบนี้สีชมพูมา มาต่อที่สีแดงสวยเลยสี่สิบสองบาทแบบปังรอบนี้ สี่สิบสองบาท ปังอยู่นะ จางได้สีเขียวมาสวย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไปต่ออีกสิบรอบสิบหมุน เบ็ดต่ำสุด ยังไงเจกับสิบมาสวย ศูนย์จุดห้าศูนย์ รอบนี้ มาต่อที่สีชมพู จางได้รอบนี้สีเขียวมา ศูนย์จุดหกศูนย์ เคกับสิบมารอบนี้สวย สีน้ำเงินลงสวยเลย ยี่สิบเจ็ดบาท ยังไง รอบนี้สุดปัง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ทุกคน ขอไปเพชรซองเลยแบบใจร้อนวันนี้ เคมา เจกับคิวมาหนึ่งบาท เจมารอบนี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มาต่อที่สีเขียว หนึ่งจุดสองศูนย์ จ้ะ จางได้สีม่วงมาสวยรอบนี้เจมาต่อ หนึ่งจุดสองศูนย์ สีเขียวมาสวยเลย สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ วายลงรอบนี้ไม่ไล่ต่อ จางได้เจมาสวยทุกคน ฟรีเกมฟรีใจมาไหมวันนี้สาวทำ สายทุนน้อยทุนใจอาจจะทุนหมด เลยก็ได้ เอาทุนมาสามสิบบาทวันนี้ มาสีเขียวมา วายลงสวยสี่บาท เอมาต่อ สี่จุดแปดศูนย์ รอบนี้เคมาสวยเลย เจ็ดจุดสองศูนย์ มาต่อที่สีชมพู ยี่สิบห้าบาท รอบนี้ปังเวอร์ทุกคน สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ขอไป bet หาเลย เสี่ยงดวงกันไปเลยวันนี้ มา มีทุนอยู่ตอนนี้ แปดสิบ เก้าสิบบาท อยากเล่น bet หาดูสิ สาวทำ สีแดงมา หนึ่งร้อยหกสิบแปด รอบนี้ปังวายลงต่อ ยี่สิบแปด บาท มาต่อที่สิบ สิบห้าบาทยังไง เจมารอบนี้ห้าสิบสี่บาท รอบนี้โคตรปัง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เออเบียดหามันปัง สิบมา เอมาสวยรอบนี้สามบาท ยังไงสิบมาต่อ โอ้โหนึกว่าสีเขียวจะมา จางได้เจมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า รอบนี้ สีเขียวกับเจมาสวยสิบมาไหมสิบไหมมา มาสีม่วงมา รอบนี้สวย สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เคมาต่อ รอบนี้สีเขียวมาต่อ สี่จุดห้าศูนย์ จ้ะ ล้างมันรวมรอบนี้หนึ่งร้อยทวน โอเคทุกคนวันนี้ปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลย วันนี้สายทุนน้อยทุนแค่สามสิบบาทได้มาสามร้อย จังได้ความปัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยไปปุ้ย